ครับผมก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับช่องวิถีช่างนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็จะมา เปลี่ยนซีลนะครับปั๊มน้ำมัน 2T หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ก็ เป็นรถ2จังหวะนะครับเป็นรุ่น บุกเบิกนะครับเป็นรุ่นรถเบลอาร์นะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละ มีน้อยครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก4จังหวะ ก็เป็นรถในตำนานครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนซีลกันตัวนี้ซีลรั่วนะครับน้ำมันไหล ก็ผมได้แกะ ออกมาแล้วแหละผมไม่ได้แกะให้ดูเนาะ ก็มีซีล เนี่ยซีล2ตัวนี้รั่ว ก็มีอีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ก็จะมาเป็นชุดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ทำคลิปไว้ดูไว้ เก็บไว้ดูนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเนาะรถ2จังหวะ มันเป็นรถในตำนานครับเบลอาร์ แกะสลักครับ ซีลตัวใหญ่อยู่ในนี้ต้องเอาสลักตัวนี้ออกก่อน ใช้ครีมนะครับ ค่อยหมุนออก จะออกยากนิดนึงครับสลักตัวนี้ สลักตัวนี้เอาไว้ ใส่กับเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้ ตัวนี้ถ้ารั่วนะครับน้ำมันจะไหลลงเครื่องนะ จะทำให้ ล้างทำความสะอาดครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูตอนประกอบใส่ซีลเลยนะครับ ครับผมก็ ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซีลที่จะเปลี่ยนก็จะมี3ตัวนะครับ ซีล3ตัว จะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลย เนี่ย มี ซีล3ตัวนะครับ ก็จะมีปะเก็น แล้วก็มีโอลิง ที่จะเปลี่ยนนะครับ โอลิงก็เป็นโอลิงตัวนี้ ใช้ไขควงหรือว่าเป็น อะไรก็ได้ครับปลายแหลมๆดึงออก ทำความสะอาดครับโอลิง ตรงนี้ ลมเป่า ก็ใส่โอลิงเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย ก็จะมีซีลนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ซีลตัวใหญ่นะครับจะใส่ตรง ก้น ของปั๊มนะครับ จะฟิตหน่อย สวมเข้าไปได้ ใช้มือกดก็ได้นะครับ ไม่ได้แข็งอะไรมากมาย โอเคครับฟิตใช้ได้ เลย ก็จะมีซีลครับซีล2ตัว ซีลนี้จะรูไม่เท่ากันนะครับแต่วงนอกเท่ากันรูนะครับรูด้านในเห็นไหม รูไม่เท่ากันนะครับรูเล็กกับรูใหญ่ จะเอารูเล็กไว้ด้านล่างนะครับ ก็คือจะใส่ ตัวซีลรูเล็กนะครับเข้าไปนี่ ปั๊มตัวล่างตรงนี้ เพราะว่าตัวแกนนะครับ ตัวแกนตัวนี้มันขึ้นข้างบนนะครับมันจะอยู่นี้ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวด้านล่างครับ ตัวนี้เป็นซีลตัวล่าง กดเข้าไปเลยครับ เอาที่ถนัดนะครับใช้อะไรก็ได้กดเข้าไป ไม่จะเป็นเหล็กที่พอดีรูก็ได้ พอดีซีลนะครับจะง่ายกว่า ที่ผมไม่ได้เตรียมไว้ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลย ค่อยๆกดนะครับอย่าให้ซีลปิ้นนะฮะ หรือขาดนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะไม่อยู่ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวสวมดูก่อน ลื่นไหมใช้ได้ไหม ก็จะเข้าร่องนี้ครับ ตัวแกนเนี่ย จะเข้าร่องนี้พอดี โอเคครับเดี๋ยวมาใส่ตัวบน ตัวบนก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวประกบอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ตัวบนนี่จะเป็นรูใหญ่นะครับ จะสวมเข้ากับแกนตัวนี้ แกนปั๊มตัวนี้ครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนรื้อเนาะ จะดู ไม่ค่อย ละเอียดเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ครับจะใส่ตรงรูนี้นะครับ ข้างบนนะครับ เป็นซีลตัวรูใหญ่นะครับตัวนี้ เข้าไปเลย ค่อยๆกดเข้าไปนะครับให้เสมอกันไม่งั้น น้ำมันจะไม่อยู่นะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ใส่ง่ายหน่อย แกนจะเป็นยังไง โอเคครับฟิตใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลย ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะมีสปริงนะฮะ สปริงตรงกลาง ข้างในนี้จะมีแหวนตัวหนึ่ง ลืมบอก นี่ครับ ข้างในนี้จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ แหวนจะอยู่ข้างล่างครับรองสปริงอยู่ ก็ใส่สปริงตัวนี้ครับใส่เข้าไปเลยตรงรูนะครับ ตามด้วยแกนนะครับ แกนปั๊ม ชักขึ้นชักลงนะครับแกนตัวนี้ ก็จะมีประเก็นนะครับใส่ประเก็นเข้าไป เกน ตามด้วยฝาปิดนะครับ ตัวบน กบเข้าไปเลย ไม่ยากครับไม่ยากเปลี่ยนซีล จะมีน็อตตัวเล็ก2ตัวครับใส่เข้าไป หัวแฉกนะครับ ตัวนี้จะเป็น น็อตไล่น้ำมันนะครับ น้ำมันไม่ออกเราก็ไล่จากตัวนี้เป็นตัวไล่ลมนะครับ ปั๊ม เราจะได้ไล่น้ำมันง่ายๆเวลาน้ำมันไม่ขึ้น หรือน้ำมันหมดถังไปเลยนะครับเราก็ไล่ตัวนี้ครับ ขันให้แน่นครับ น็อต2ตัว หมุนดูครับว่าใช้งานได้ไหม โอเคครับ ปกติแกนตัวนี้มันจะชักขึ้นชักลงนะครับแกนตัวนี้ มันจะขึ้นลงอย่างนี้ครับ เป็นตัวปั๊มน้ำมัน นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาใส่เฟืองตัวล่างครับตัวที่เป็นสลักที่ผมถอดออกตอนแรกนะ สลักตัวนี้ ก็สวมเข้าไปเลยครับ ใช้ไขควงก็ได้ครับเคาะด้ามไขควง ตั้งให้อยู่กึ่งกลางนะครับเท่าๆกันสองฝั่ง แล้วเราจะเอาเฟืองตัวนี้นะครับใส่ มันจะมีร่องของมันอยู่ ไม่มีมาร์กนะครับใส่ได้เลยนะครับจะเข้าไปในร่องพอดีเห็นไหม นี่ครับ จะมีกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อกหนึ่งตัว ตัวล่างนี้ ใส่เข้าไปเลย ร้อยครับ เวลาทำงานนะครับตัวนี้จะชักขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ปั๊มน้ำมัน2ทีนะครับ เอามาประกอบตัวบนนะครับตัวบน ปั๊มที่ต่อจากสายเร่งรถนะครับสายคันเร่งนะครับจะมาลงตรงนี้ จะมีแหวนตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับลงหัว ลงตัวนี้นะครับใส่แหวนเข้าไปก่อน แหวนตัวเล็กครับ สปริงนะครับตามร่อง สปริงเนี่ยมันจะมีร่องของเขาอยู่ ใส่เข้าไปในร่องนะครับสปริงจะเป็นทรงนี้ นะครับใส่เข้าไปในร่อง ลงล็อกพอดีนะครับ ตามด้วยหัว ที่ต่อกับสายคันเร่งนะครับ สวมเข้าไปเลยก็จะมี รูสปริงอยู่นะครับ ก็ใส่เข้ารูสปริงก่อน ครับ ก็หมุน หมุนนะครับหมุน หมุนอย่างเงี้ยครับ ก่อนใส่นะครับใส่เข้าไปในรูสปริงแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปเลยครับ หมุนเข้าไปแล้วตัวนี้เขาจะมีน็อตล็อก น็อตของเขาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตหัวแฉกตัวเล็กๆนะครับ ครับ การทำงาน ก็ตัวนี้ก็จะต่อกับ สายคันเร่งรถนะครับ บิดเราบิดเยอะก็ยิ่งลงเยอะนะครับน้ำมัน ออโต้ลูปเลย2ทีนะครับ ยิ่งขึ้นสุด ขึ้นสูงเงี้ยก็ยิ่งเยอะ แล้วก็ปรับแต่งตาม คันเร่งรถนะครับ จะกินน้อยกินมากก็แล้วแต่ เราจะปรับนะครับ รถขี่ช้าขี่เร็วนะครับ เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนซีลปั๊ม น้ำมัน2 ทีนะครับของ รถในตำนาน เบลอา นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับช่องวิถีช่างนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องวิถีช่างนะครับคลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ซีล3ตัว